สามเหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมนะครับเขาเริ่มจาก polygon ที่มันหน้าตาคล้ายกันก่อน โอเคไหมครับ ก็จะมีเรื่อง similar polygons คืออะไรครับ ไอ้รูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกัน congruent คือรูปที่เท่าทุกประการ ใช่ปะโอเค congruent นะ ถ้าเจอคำนี้เลยเนาะก็คือเท่ากันทุกประการเสมออะไรที่มีขนาดเท่ากัน ถ้าเป็นความยาวเท่ากัน พวกนี้ congruent หมดนะครับ เราได้แยกถูก corresponding vertices คืออะไรครับ จุดยอดที่สมในกัน เพราะอย่างเงี้ยคุณต้องเอา A มาทับกับ D หรืออะไรเงี้ยมันเรียกสมในกันแบบนี้ คุณไม่สามารถเอา A ไปสมในกับ E ได้เข้าใจเนาะมันต้องมีคู่มันนะครับ ประมาณนั้น angle and side ก็คือแค่ด้านมุมว่าไป สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับความคล้าย โอเค สัญลักษณ์ที่ใช้กับความคล้ายนะครับ ก็จะเป็นขีดเดียว ยึกเดียว sim เนาะสัญลักษณ์ที่เป็น congruent ต้องเป็นเท่ากับแล้วก็ขีดด้วย โอเคไหมครับ ยังเหมือนเดิมนะนิยาม congruent polygons ก็คือทับกันสนิท และถ้ามันเป็น congruent แล้วมันต้องคล้ายแน่ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะว่าไป อย่างเงี้ย คุณเห็นของพวกนี้บ่อยๆ เช่นในชีวิตจริงเนี่ย กล่องคล้ายๆกันเท่าไหร่นี่6 ounce กับ 16 ounce ทรงคล้ายๆกันเลยอย่างนี้เรียก อะไรครับ similar polygon เนาะของที่มันหน้าตาคล้ายกันแค่ขนาดมันไม่เท่า โอเค แต่อย่าง C จะไม่ได้คล้ายกับชาวบ้านเขาโอเคไหมครับ เพราะความสูงอะไรไม่ได้เป็นสัดส่วนเดียวกัน corresponding angle ก็คือด้านที่มุมที่สมในกันก็ต้องไปตามกันด้านที่สมในกันก็ต้องไปด้วยกันด้วยตัวอย่างเช่นพวกนี้ เห็นไหมคุณอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะมุมหนึ่งขีด มุมสองขีด มุมสามขีด และมุมสี่ขีด โดยทั่วไปถ้ามุมมันสมในกันขนาดจะเท่ากัน มุมอะนะ โดยเฉพาะมุมนะ โอเค แบบนี้ เนี่ย A กับ H เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรครับ corresponding vertices ก็คือเป็นจุดยอดสมในกัน มุมก็จะเนี่ย corresponding กันประมาณนี้ โอเค คุณก็เดาได้เหมือนมันซูมรูปออก ยุคนี้เจอบ่อยๆ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ขนาดเปลี่ยนแต่รูปทรงไม่เปลี่ยน โอเค อะ นิยามอะไรเรียกว่าคล้าย คล้ายถ้าสองข้อมูลนี้ เป็นจริงนะครับก็คือ มุมต้อง congruent เห็นไหมครับ polygon ไหนที่คล้ายกันนะ มุมนะครับ ต้อง congruent หมายความมุมต้องเท่าเท่านั้นนะ แต่ด้านเป็นแค่ proportion แปลว่าอะไร อัตราส่วน ก็แน่นอนครับของที่คล้ายกันไม่จำเป็นต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ ด้านอาจจะเล็กใหญ่คิดถึงเรื่องซูมเข้าซูมออก โอเค แล้วเขาก็พูดถึงความคล้ายนะครับ มันต้อง extended proportion คือด้านที่สมในกันต้องมีอัตราส่วนเดียวกันด้วย ไม่ใช่ว่าด้านนี้อัตราส่วน1ต่อ2ด้านอื่นเป็น3ต่อ4แล้วจะเรียกคล้ายไม่ถูก โอเคไหมแบบนี้ โอเค อัตราส่วนด้านต้องตรงกันสามรูปนี้เป็นไงครับ ไม่คล้ายกันเลย รูปหนึ่งกับรูปสองมุมอ่ะโอเค เพราะมุมฉากเท่ากันหมด แต่ fail ข้อไหน ข้อสองเพราะอัตราส่วนด้านไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกัน โอเค ก็แน่นอน ส่วนไอ้ข้อ C นี่ รูป C ไม่ต้องพูดเลย rhombus เป็นไงครับ มุมมันไม่เท่าเขา เพราะฉะนั้นมันไม่มีสิทธิ์ลุ้นมาตั้งแต่แรกโอเคไหมครับ เริ่มต้นข้อแรกคือมุมต้องเท่าสองอัตราส่วนด้านต้องมีอัตราเดียวกันอ่ะ สัดส่วนเดียวกัน โอเคถามต่อ เขาบอกรูปไหนที่ต้องคล้ายกันแน่ๆ isosceles triangle สองหน้าจั่วใดๆ จะคล้ายกันแน่ไหม ใช่หรือไม่ครับ ไม่ เพราะมันอาจจะอ้วนไม่เท่ากันก็ได้ เข้าใจไหมจั่วบ้านเราจั่วบ้านเธออาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นไม่จริง regular pentagon จริงไหม regular แปลว่าอะไรครับ มุมเท่าแล้วเนาะ pentagon ที่เป็น regular ทั้งหมดต้องคล้ายไหม เช็คข้อมูลแรก มุมเท่าไหม เท่า ด้านเป็นสัดส่วนแน่ ๆ นะครับ เพราะนั้น B จริง yes โอเค C rectangle ใด ๆ ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้หรอก โอเค และ squares สี่เหลี่ยมจัตุรัสใด ๆ ต้องเป็นคล้ายกันไหมแน่นอนครับ เพราะเงื่อนไขของด้าน อัตราส่วนจะตรงกัน โอเคนึกถึงรูปพวกนี้ คุ้นๆเจอบ่อยๆ อยู่แล้วในชีวิตประจำวันอะไรครับ Pythagorean triplet คู่สามสามสี่ห้าใช่ปะเจออะไรครับหกแปดสิบใช่ปะอะไรเงี้ย เราก็จะท่องคล้ายๆกันความหมายคืออัตราส่วนเป็นอะไรสองเท่าสามคูณสองเป็นหกสี่สองเป็นแปดถ้ามันคล้ายกันมาก่อนเนาะด้านล่างก็จะ10มุมจากเท่ากันในความหมายนี่ corresponding vertices ก็จะมีมุมขนาดเท่ากัน ตรงนี้ก็ต้อง37ด้วย โอเคเนาะประมาณนะครับ37อ่ะเขาก็แก้ให้เราดูไม่เป็นไร รูปปัญหาเจอเยอะใช่ปะสมมติคุณไปซื้อมือถือ ซื้อทีวีอะไรพวกนี้ครับเขาบอกมาว่าทีวี20อ่ะเท่าไหร่ดียุคนี้50นิ้วเขาวัดยังไงเขาวัดเส้นทแยงมุมใช่ปะว่า50นิ้วเนาะเคยเห็นไหมทีวี50นิ้วบ้านเราบ้านเขาขนาดไม่เท่ากันเหตุผลเพราะอัตราส่วนมันไม่ได้ มือถือเราก็ได้เอามือถือเธอ 5.7 นิ้ว มือถืออีกคนหนึ่ง 5.7 เท่ากัน แต่มือถือคนหนึ่งมันอ้วนแต่อีกคนหนึ่งนี่ชั้นรูดสูงมาอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันอีกใช่ป่ะทางที่เราวัดเส้นทแยงมุมได้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มันจะคล้ายกันได้ มันต้องมีอัตราส่วนของที่สมในกันตรงกัน ประมาณนี้ครับเขาก็เลยพูดให้ดูว่ายุคนี้เราวัดแบบนี้น่าโบราณมาแล้วล่ะโอเค อัตราส่วนที่เจอบ่อยเช่นบางทีคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันใช่ปะอัตราส่วนหน้าจอเนาะ 15.6 นิ้วเท่ากันนะ แต่ถ้าอัตราส่วนมันไม่ตรงกันมันก็จะขนาดไม่ตรงกัน โอเค เจออยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็พูดถึงเรื่องการคำนวณอย่างนี้ ก็ได้ ของที่คล้ายกันนะครับ คีย์สำคัญคืออัตราส่วนจะเท่าทำให้เราสามารถแก้สมการหาค่าพวกนี้ได้ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ3ต่อ x ถูกไหมด้านสามเหลี่ยมเล็กต่อด้านสามเหลี่ยมใหญ่3ต่อ x ก็ต้องเท่ากับด้านของสามเหลี่ยมเล็ก16ลบ x ต่อด้านสามเหลี่ยมใหญ่16แล้วที่เหลือก็แก้ระบบสมการแก้สมการตัวแปรเดียวเห็นไหมก็ทำไปธรรมดาประมาณนี้นะครับโอเค บางทีได้สองคำตอบเป็นไปได้หลายแบบนี่ คุณเห็นอันนี้ไหมมันเป็นสมการ quadratic ใช่ปะได้สองคำตอบและดันได้บวกทั้งคู่แสดงว่าสองคำตอบนี้ก็น่าจะใช้ได้ ถ้า x เป็น4ดูตามรูปนี้เนาะที่เขาวาดนะครับคุณจะได้รูปด้านล่างถ้าวาดตรงสเกลน่าจะได้ประมาณนี้ ด้านบนยาว12โอเค แต่อาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าข้างบนยาว3นี่ เนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมคล้ายได้เหมือนกันโอเค ความคล้ายเนาะอะไรประมาณนี้ แก้ได้อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน คุ้นๆเผื่อไปโรงเรียน วัดเงา เทียบอัตราส่วนใช่ปะคุณอยากวัดเสาธง ว่าเสาธงสูงเท่าไหร่ผอเก่าไม่รู้สร้างไว้สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะคุณเป็นผอใหม่เข้ามาอยากรู้ข้อมูล คุณก็เอาคนมายืนวัด คนสูง6ฟุต เงายาว9ฟุต คุณก็เป็นวัดเงาของเสาธงได้30คุณก็จะไปหาความสูงได้โดยใช้สามเหลี่ยมคลาย โอเคไหมครับ อันนี้เขามีชื่อนะ shadow reckoning เป็นวิธีเนาะ โอเค ได้ศัพท์ใหม่นะครับ ก็คือวัดเงาอะ ประมาณนั้น คุณก็จะคำนวณกลับไปหาความสูงได้ หรือคุณอาจจะมีต้นไม้ก็ได้เนาะ ถ้าคุณยืนกลางแดดแล้วมันร้อนเนาะ ก็อย่าไปยืนเนาะ ต้นไม้วัด เงาต้นไม้สูงเท่านี้ ไอ้นี่เท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าเสาธงเท่านี้ วัดเงาได้เท่าไหร่ หรือคุณมีอีกตึกหนึ่งสูงมาก ไม่รู้เท่าไหร่ คุณก็ไปวัดเงาเนาะ พาเด็กวัดเงา ได้เงาเท่าไหร่ คำนวณกลับได้ด้วยสามเหลี่ยมคลาย หายังไงก็ใช้ถ้ามันคล้ายกันแล้วต้องมีสัดส่วนเดียวกัน คุณก็ทำงี้สิ ตั้ง6นอน9ใช่ป่ะ คุณก็ได้เลยสอนเด็กตั้งต่อนอนต้องเป็นสัดส่วนเดียวกัน คนตั้ง6เงายาว9เพราะฉะนั้นเสาธงตั้ง H มีเงายาว30เก็ตยังแล้วก็ใช้เรื่องที่เราคุยกันนะครับแล้วมันจะแก้สัดส่วนคูณไขว้ขึ้นมา เพราะนั้นสรุปได้ว่า h คือ6ส่วน9คูณ30ถูกไหมครับ ตัดก่อนนะ อย่าไปคูณนะ3 2 6 3 3 9 3ได้10สรุปเสานี้สูง20ฟุต โอเคไหมครับ ขีดเดียวเรียกฟุตนะ 2ขีดเรียกนิ้วนะครับ เป็นระบบความยาวนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่หน่วย โอเค บางคนสูงเท่าไหร่ครับ 5 7 คืออะไรครับ5ฟุต7นิ้ว เขาบอกเป็นระบบเลข2ตัวก็ได้นะครับ แทนที่จะต้องมานั่งบอกคุณสูง183อะไรเงี้ยเขาก็บอกเป็นเลข2หลักฟุตกับนิ้วเข้าใจเนาะ หรือบางคนสูง150ก็นี่ ก็เขียนนี่5ฟุต0นิ้วอะไรเงี้ยครับ ใครสูงเท่าไหร่ก็ว่าไป บอกเป็นเลข2หลักก็ง่ายดี เนี่ย แล้วเวลาคิดอย่างที่บอก ถ้าคุณจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีๆ หน่วย กับชนิดต้องไปด้วยกัน ถ้าตั้งคือความยาวจริง ข้างล่างผมเปลี่ยนเป็นเงา ก็ได้ เข้าใจใช่ปะทุกคนก็เอาตัวตั้งหารเงา ตัวตั้งหารเงาต้องอัตราส่วนเดียวกัน คุณไม่ควรพาเด็กสลับ เด็กก็ถามเด็กเฮ้ยมันใช่เหรออะไรเงี้ย คือถ้าเกิดมันเป็นของจริงคือ6เนี่ยเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจได้เงาเป็นสีนี้ อย่างเงี้ยผิด นึกภาพออกเนาะคำว่าอัตราส่วนหรือสัดส่วนของอย่างเดียวกันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเพราะถ้าคนเขียนอย่างนี้คุณก็รู้เลยบอกเด็กว่าเฮ้ยนี่มันผิดแน่ๆคุณต้องได้ของที่เหมือนกันอยู่ด้วยกันเงาเธอจะอยู่ข้างล่างก็ต้องอยู่ข้างล่างให้หมด ชีวิตความสูงจริงก็ต้องไปอยู่ข้างบนให้หมดนึกภาพออกเนาะแล้วก็จะไม่พลาด ไม่มีอัตราส่วนไหนที่มันสลับมั่วซั่วนะครับ หรือแม้แต่สูตรเคมีก็ได้เผื่อคุณเคยเจอบ้างไม่รู้ C 1 V 1เท่ากับ C 2 V 2เงี้ยเหตุผลเพราะอะไร เอาก็มันหน่วยเดียวกันคูณกันอะไรแบบนี้ครับตำแหน่งเดียวกันมันก็ต้องเป็นของที่มันคล้ายๆกันออกมา โอเค สมมุติพาเข้าเคมีคณิตศาสตร์ก็ได้ไปบอกเขาเป็นหัวใจทุกอย่างเนาะคุณอยากเก่งเคมีคณิตคุณต้องเก่งมาด้วยก่อนคำนวณแก้สมการได้ โอเค อยากไปทำวิทย์ดีฟิสิกส์อะไรเงี้ยเนาะเออถ้าคณิตไม่ดีก็ game over แต่แรกแล้วครับ อ่ะจบโอเคเนาะสรุปคำนวณความสูงเสาธงได้นะครับ flagpole นี่ประเทศอะไรวะไหนธงอะไรเนี่ยอุ้ยไม่ได้เนาะถ้าเป็นหนังสือไทยงั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นธงชาติไทยเนาะเออโอเคนี่มันอะไรเนี่ย ประเทศอะไรก็ไม่รู้ดาวก็ไม่ครบเออ มันต้องมี50ดาวเนาะใช่ปะหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะช่างมันเถอะอ่ะโอเค ชอบข้อไหน ชอบอะไรดี เอาข้อแปลกๆดีไหมอันนี้แล้วกัน แปลกดี นี่ สมมุติบ้านเราไฮโซ มีโรงจอดรถ garage door เข้าใจใช่ปะอ่านเองก่อน เขาบอกว่าประตูโรงจอดรถปิด แสงตามรูปเลยครับ cast 6 feet beyond the base of the door เนี่ยเห็นไหมระยะเนี้ยแสงมันยื่นพ้นออกไปอีก6ฟุต โอเคเนาะเขาบอก by the light figure that set in the garage ceiling ความสูงของไฟนะครับ อยู่บนเพดานที่ห่างจากพื้น10ฟุต โอเค และถ้าเกิดว่าอะไรครับ นี่อันนี้ห่าง10ถ้าคุณเข้าใจรูปมันก็เกือบจบแล้วนี่ ระยะนี้10ความสูง10 6คือระยะด้านล่าง โอเค เขาถามว่าในขณะที่ประตูกำลังปิดเนี้ย ระยะเนี้ยเท่าไหร่เข้าใจใช่ปะประตูกำลังปิดที่เงาฉายออกไป6ฟุตเนี้ย ประตูอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ คุณเห็นสามเหลี่ยมคล้ายหรือไม่ เห็นคือสามเหลี่ยมล่าง ถูกไหมคล้ายกับสามเหลี่ยมบน โอเคไหมครับ คุณก็จริงเดี๋ยวต้องต่อไปต้องถามรู้ได้ไงว่าขลาด คุณต้องมีมุมเท่ากันใช่ปะสามคู่ คุณก็มองง่ายๆเลยเฮ้ยอันนี้ชัวร์ครับกำแพงเราคนปกติกำแพงมันจะตั้งฉากกับพื้นเนาะอันที่สองมุมตรงข้ามเธอควรเท่ากันแน่ๆโอเค และเนื่องจากมันขนานตรงนี้มุมแย้งเท่ากัน หา h สีดำเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้เลย ผมก็จะชอบทำอะไร เขียว ต่อ ฟ้า ต้องเป็นอัตราส่วนเดียวกันเสมอที่มันสมในกัน ผมก็จัดเขียวพื้นหกใช่ปะด้านล่างเป็นหกเนาะผมมันเขียนไว้แล้วเนาะด้านบน10ต้องเท่ากับอะไร ของเขียว h ด้านบนเหลือ10ลบ h ถูกต้องไหมคุณต้องมองให้ออกนะ ผมเอาเขียวต่อฟ้าเท่ากับเขียวต่อฟ้านะครับ ที่เหลือแก้สมการคุณไขว้60ลบ6 h เท่ากับ10 h ย้ายไปบวก16 h เท่ากับ60 h เดียวเลยเหลือ60ส่วน16ถูกไหมเอา4หารเนาะ15ต่อ4ถูกครับ เพราะฉะนั้นตอบ3.75ฟุต
อาจารย์ดูอีกแบบหนึ่ง
อะไรนะ
มุมใหญ่มุมเหลือง
ได้ คุณดูตัวใหญ่นี่ใช่ป่ะ
มันใช่มัน
ก็ได้เหมือนกัน ได้ครับ สมมติคุณจะดูมุมใหญ่เหลือง คือได้ครับ คุณจะมองเพราะนั้นคุณได้อะไร ด้านตั้งต่อด้านนอน ด้านตั้งคือ h เล็กใหญ่ h ส่วน10ถูกไหม เล็ก6ต่อ16ใช่ป่ะ ใช่ครับ ก็เหมือนกัน h ก็เลยได้เป็น60ส่วน16ก็เหมือนกันครับ ตัดกันไป h ได้15ส่วน4ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเดียวกันนะครับตราบใดที่คุณเห็นสามเหลี่ยมคล้ายประมาณแก้ได้หมด เออพอดีผมชอบอันนี้คุณชอบมันใหญ่ก็ได้ เล็กต่อใหญ่ เข้าใจเนาะคนอื่นเห็นไหมครับ ใหญ่ที่เขาพูดถึงเกินนี้นะ เนี่ยใช่ป่ะ อันนี้เนาะโอเค ถูกนะครับอันนี้ก็ถูกนะ เนี่ย เล็กต่อใหญ่ ได้หมดครับตราบใดคุณรู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย โอเค อะในข้อไหนติดดาวป่ะ39อะมาลองดูอีกสักข้อ39ว้าว39หรือ40ดี 39แล้วกัน ไม่เอาครับว่าข้อเดียว เวลามีจำกัด เขาบอกว่า ABC เป็นอะไรครับ สามเหลี่ยมที่มี inscribe แปลว่าอะไรครับ แนบใน มี rhombus ก็คือเปียกปูนแนบอยู่ข้างในอยู่ โอเคไหมเปียกปูนเฉยๆเนาะ ถ้า AB ยาว10 AC ยาว6อะไรปะ AB ยาว10 AC ยาว6โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ถามว่า x มันเป็น rhombus หมายความว่าไง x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  หมดนะครับ ถูกปะควรหาได้ไหมคำใบ้คุณเห็นสามเหลี่ยมคล้ายนี่หรือไม่ นี่ไง เล็ก ต่อ ใหญ่ ก็เสร็จแล้วนี่ เห็นยัง เล็กต่อใหญ่ครับ แก้เลย เพราะนั้นเล็ก x เอาด้านนี้ผมเขียนให้ถูกต้องหน่อยก็ได้ครับ สามเหลี่ยม CTS คล้ายกันกับสามเหลี่ยม CAB อย่าลืมนะ ต้องมุมสมในกันเป๊ะๆนะ C ไป T ลง S C ไป A ลง B คล้ายกันแล้ว ถ้าคุณคล้ายแล้วคุณเอาตัวอักษรพวกนี้มาเล่นกันได้โดยตรงเลย เช่นอะไรครับ CT คือสองตัวแรกของรูปเล็ก ต้องเป็นอัตราส่วนเดียวกันกับสองตัวแรกของรูปหลัง CA โอเคไหมครับ จุดคุณต้องเรียงให้ถูกอย่างนี้เลยนะ ต่อ TS เนาะเป็นสองตัวหลังของรูปแรก เห็นไหมก็ต้องเอาสองตัวหลังของรูปสองมาอัตราส่วน มันต้องเป็นสัดส่วนเดียวกัน ใส่เลขเลยครับ CT ยาว6ลบ x ถูกป่ะ CA ยาวเท่าไหร่6 TS ยาวเท่าไหร่ x AB ยาวเท่าไหร่10อ้าว สมการตัวแปรเดียวเด็ดๆ คูณไขว้ตอบเลิกเลยจืดๆๆด้วยพลังการคำนวณเบสิกตอบ 3.75 เนาะเห็นไหมออกแล้ว บอกแล้วว่าดาวเขาไม่ให้ดาวเรานะครับอาจจะง่ายไม่เท่ากัน โอเคใครมีคำถามไหมครับ ผ่าน